สวัสดีค่ะนักเรียนเรามาเฉลยแบบฝึกหัดกันต่อนะคะ ในตอนนี้เราจะพูดถึงในเรื่องของการหักเหของคลื่นค่ะ เรามาดูคำถามข้อนี้เนาะเขาถามว่าจงบอกลักษณะของ รังสีหักเห เมื่อ 3.1 ข้อ 3.2 และข้อ 3.2 โดยไกด์ไลน์ในการตอบให้ตอบแค่ว่า ตอบ A หรือ B หรือ C นั่นเองนะคะก็จะถามเกี่ยวกับน้ำลึกน้ำตื้นบริเวณไหนเป็นบริเวณไหน ก่อนอื่นเราจะมาวิเคราะห์ในเรื่องของ ทิศทาง แล้วก็ตัวลักษณะตัวกลางที่เป็นตกกระทบ ตัวกลางที่เป็นหักเห แล้วก็ดูทิศทางเนาะ อันดับแรกนักเรียนคะ สิ่งที่นักเรียนจะต้องรู้ก็คือตัวกลางที่เราสงสัยนั้น เป็นตัวกลางตกกระทบหรือตัวกลาง หักเห ให้พิจารณาที่ตรงนี้ค่ะ ลูกศร ถ้าบริเวณเส้นนี้เดี๋ยวครูลืมเขียน อันนี้คือรอยต่อนะคะ ถ้ารังสีของเรานั้นพุ่งเข้าหารอยต่อทุกเหตุการณ์เราจะเรียกว่ารังสีตกกระทบ นั่นหมายความว่าถ้ารังสีตกกระทบไปอยู่ตัวกลางไหน ตัวกลางนั้นเขาเรียกว่าตัวกลางตกกระทบ ตัวกลาง ตกกระทบ และสังเกตดูต่อมา รังสีไหนที่พุ่งออกจากรอยต่อแล้วทะลุมายังตัวกลางที่สองย้ำรังสีที่พุ่งออกจากรอยต่อแล้วทะลุมาที่ตัวกลางที่สองเราเรียกว่ารังสี หักเห และมันมีอีกรังสีหนึ่งที่พวกเราเรียนมาก่อนหน้านั้นนะคะก็คือรังสีอีกเส้นหนึ่งนี่ค่ะ คือรังสีที่พุ่งออกจากรอยต่อแล้วกลับมาที่ตัวกลางเดิม เราเรียกว่า รังสี สะท้อน เห็นไหมนี่คือข้อแตกต่างนะรังสีสะท้อนรังสีหักเหนี่คือข้อแตกต่างส่วนรังสีตกกระทบก็ยังคงเดิม นะคะ อ่ะทีนี้ พอเรารู้รังสีดูทิศทางว่าตัวกลางไหนเป็นตัวกลางตกกระทบตัวกลางไหนเป็นตัวกลาง หักเหอันนี้คือตัวกลาง หักเห โอเคเดี๋ยวครูมาร์กไว้ก่อนข้างบนเป็นตัวกลางตกกระทบนะข้างล่างเป็นตัวกลางหักเหนะพอเราดูที่ทิศทางของลูกศรของรังสีว่ามีทิศไปทางไหนทีนี้ถ้าเป็นการหักเหในเรื่องของน้ำให้หนูจำไว้เลยว่ามันจะมีการหักเหที่เกิดขึ้นได้ก็คือน้ำลึกกับน้ำตื้นนั่นเองครูขอเขียนไว้แล้วกันน้ำลึกทบทวนทฤษฎีนะคะ vs ปะทะกับน้ำตื้น เราจะรู้เสมอว่าถ้าเป็นน้ำลึกนะ ตัวแปรตัวที่1ที่เราเห็นชัดเจนเลยก็คือเจ้าแลมด้าตอนที่เราทำการทดลองคลื่นฐานน้ำหรือดูคลิปวิดีโอก็ได้นะคะแลมด้าในน้ำลึกจะมาก ในขณะที่น้ำตื้นพอคลื่นน้ำผ่านตัวกลางที่เป็นน้ำตื้นแลมด้าของเราจะน้อยลง นะคะ หรือเราอาจจะปล่อยให้น้ำของเราขึ้นน้ำเคลื่อนที่ผ่านน้ำตื้นก่อน แล้วทะลุไปยังน้ำลึกก็จะยังเห็นว่าบริเวณที่หน้าคลื่นของน้ำตื้นของเราเนี่ยมันจะชิดกัน นั่นหมายความว่าแลมด้ามันจะน้อย พอเคลื่อนที่ผ่านน้ำลึกแลมด้าของเขาจะกว้างขึ้นนะคะ เช่นเดียวกันเรารู้ว่าแลมด้าของเรากับเจ้า v นั้นแปรผันตรงกัน ในเมื่อแลมด้ามาก v ก็ต้องมากตาม ในเมื่อแลมด้าน้อย v ก็ต้องน้อยตาม เช่นเดียวกันกฎของสเนลที่บอกว่าไซน์ เซตา1ส่วนด้วยไซน์เซตา2ย่อมเท่ากับ v 1ส่วนด้วย v 2ย่อมเท่ากับแลมด้า1ส่วนด้วยแลมด้า2นักเรียนคะในสมการนี้เราจะเห็นได้ว่าทุกตัวแปรนั้นมันแปรผันตรงกัน ถ้าแปรผันตรงกันนั่นหมายความว่าเจ้าไซน์เซตาในน้ำลึกก็ต้องมากกว่าเจ้าไซน์เซตาในน้ำตื้น เราก็เลยสรุปเป็นตารางออกมา แบบนี้ เพื่อให้เราได้เห็นภาพ ว่าบริเวณไหนตัวแปรไหนมีค่ามากตัวแปรไหนมีค่าน้อย แล้วเราจะมาตอบคำถามข้อที่ 3.1 ถึง 3.2 กันค่ะ ทีนี้เราลองมาพิจารณาตัวตอบมา ในเมื่อเขาพูดถึง ในรูปเนาะพูดถึงที่เขาบอกมาก็คือเจ้าแลมด้าดังนั้นครูขอพาพวกเราวิเคราะห์เจ้าแลมด้ากันก่อน แล้วค่อยไปตอบคำถามนะคะแลมด้าของเราจากคำนิยามเราจะรู้ว่าเราสามารถวัดมุมเซตาไม่ใช่แลมด้าพูดผิด เราสามารถวัดมุมเซตาจากคำนิยามคือลากจากรังสีตกกระทบมายังเส้นแนวฉาก เส้นปะปะตรงนี้คือเส้นแนวฉากนะคะ แนวฉาก รังสีตกกระทบมายังเส้นแนวฉากตรงนี้ครูให้เป็นเซตาไอ ครูให้เป็นเซตาไอนะคะ เพราะเป็นมุมตกกระทบ เช่นเดียวกันกับรังสี A รังสี B และรังสี C ก็เป็นรังสีหักเหต่างๆ คำนิยามก็ยังคงเดิมคือลากจากรังสีไปยังเส้นแนวฉาก ครูจะขอลากจากรังสี A มายังเส้นแนวฉากตรงนี้นะคะ ตรงนี้ครูขอให้เป็นเซตา A มุมกว้างที่สุดเลย ขยับมาที่รังสี B มายังเส้นแนวฉาก อันนี้ครูให้เป็นเซตา B และขยับมาที่ C มายังเส้นแนวฉาก ตรงนี้คือเซตา C ของเรา ทันนะคะ อันนี้คือเซตา A เซตา B และเซตา C จะสังเกตเห็นได้ว่า เซตา A ของเราครูเขียนตรงนี้นะ เซตา A มุมกว้างที่สุด รองลงมาเป็นเซตา B และน้อยที่สุดคือเซตา C แล้วนักเรียนลองสังเกตดู ลูกศรหรือว่าทิศทาง ของเจ้า B กับรังสีตกกระทบ ตรงนี้ไม่ได้เกิดการเบนหรือว่าเปลี่ยนแปลงทิศทางเลย ถูกไหม พอไม่เปลี่ยนการทิศทางไม่เปลี่ยนเบนทิศทาง มุมตกกระทบที่เซตา1ของเรากับมุมเซตา B ของเราเนี่ยมันเป็นมุม ตรงข้ามกันใช่หรือไม่ มุม2ตัวนี้ก็เลยเท่ากันเราก็เลยรู้ว่าเฮ้ยมุมเซตา B นะเท่ากับมุมเซตา I หรือว่ามุมตกกระทบของเรานั่นเองถ้าเราจะมาเขียนสมการรวมเราจะได้ว่ามุมเซตา A นี่มากที่สุด มากกว่าเซตา B แต่เซตา B ของเราเท่ากับเซตา I สองตัวนี้มีค่า มากกว่าเซตา C นักเรียนอันนี้ครูเขียนผิดนะนี่ ตรงนี้ต้องเขียนแบบนี้ นะคะครูเขียนผิดนะอันนี้นะขอย้อนกลับนะคะตรงมุมเซตา B มากกว่ามุมเซตา C นะคะ ตรงนี้ถูกแล้วนะทีนี้เซตา B กับเซตา I มันมีค่าเท่ากันก็เลยไว้ตรงกลาง เราเริ่มเห็นความสัมพันธ์ของเจ้ามุมแล้วเนาะซึ่งมุมเซตาก็จะมีความสัมพันธ์กับไซน์เซตานั่นแหละค่ะอันเดียวกันเนาะ ทีนี้เราลองมาพิจารณาค่ะในเงื่อนไขแรกเงื่อนไขที่1เขาบอกว่าบริเวณที่1เป็นน้ำตื้นส่วนบริเวณที่2นั้นเป็นน้ำลึก ถ้าน้ำลึกตัวแปรที่อยู่ในน้ำลึกจะต้องมีค่ามากกว่าในน้ำตื้นมุมไหนล่ะที่มากกว่ามุม เอาใหม่ ตัวกลางที่1คือน้ำตื้นนะตรงนี้คือน้ำตื้นนะอันนี้คือน้ำลึกนะเดี๋ยวเขียนไว้ก่อนเดี๋ยวลืม อันนี้คือน้ำ ลึก ส่วนอันนี้คือน้ำตื้น แล้วเขาอยากรู้ว่าบริเวณที่1เป็นน้ำตื้นบริเวณที่2เป็นน้ำลึกจะต้องเป็นรังสี A B หรือ C B ไม่ใช่แน่นอนเพราะว่ามุมมันเท่ากันใช่ไหม เพราะฉะนั้นน้ำตื้นเนี่ยมุมจะน้อยกว่า น้ำลึก ดังนั้นไอ้เจ้าน้ำลึกของเราจะต้องมีมุมที่มากที่สุด มากกว่าเซตา I สมการไหนล่ะ ที่มากกว่าเซตา I ถ้าไม่ใช่เซตา A เซตา A คือมุมของรังสี A ใช่หรือไม่ดังนั้นเราก็เลย ตอบได้เลยว่าก็คือตำแหน่ง A เช่นเดียวกันถ้าในข้อที่ 2 เขาบอกว่า บริเวณที่1เป็นน้ำลึกสลับกันตรงนี้คือลึก ตรงนี้คือตื้น ถ้าลึกจะต้องมีค่ามากกว่าตื้น ลึกจะต้องมีค่ามากกว่าตื้น นั่นหมายความว่าเซตา i ของเราจะต้องมากกว่าเซตาอื่น ซึ่งเซตา i มากกว่าเซตา c ค่ะ เพราะนั้นข้อนี้ก็เลยตอบ C ข้อสุดท้ายบริเวณที่ 1 กับบริเวณที่ 2 เท่ากันอ่ะแน่นอนเหมือนที่ครูพูดก่อนหน้านั้นว่าเจ้ารังสีตกกระทบกับ รังสี B ของเราเนี่ยมันไม่ได้เกิดการเปลี่ยนทิศทาง ดังนั้นมุมของ 2 ตัวนี้ก็มีค่าเท่ากัน ถูกไหมคะ ดังนั้นข้อนี้ก็เลยตอบ B ค่ะ โอเคเนาะ ข้อสุดท้ายในเรื่องนี้ก็คือการหัก หลักการใดที่สามารถอธิบายการหักเหได้ ก่อนหน้านั้นที่ครูอธิบายทฤษฎีนั่นก็คือหลักการของฮอยเกนเนาะ หลักการของฮอยเกน เพราะว่าหลักการของฮอยเกนก็คือหลักการที่ คลื่นหน้าเดิมสามารถที่จะ สร้างเป็นแหล่งกำเนิดคลื่นใหม่ทำให้เกิดคลื่นหน้าใหม่เกิดขึ้น หรือเราจะเรียกว่าฮอยเกนบอกว่าทุกๆจุดบนหน้าคลื่นเดิมสามารถสร้างเป็นแหล่งกำเนิดคลื่นแบบจุดขึ้นมาใหม่ แล้วทำให้เกิดหน้าคลื่นใหม่ขึ้นมาได้ ซึ่งหลักการนี้ก็สามารถไปอธิบายการหักเหของคลื่นได้ หรือการสะท้อนของคลื่นก็ได้ หรือการเลี้ยวเบนของคลื่นก็ได้นะคะสำหรับหลักการของฮอยเกน โอเค ในคลิปนี้ก็พอแค่นี้นะคะ